อาหมิงซาวด์แอนด์ไลท์สุรินทร์จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง
ครับสวัสดีครับผมกลับเข้ามาสู่ที่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับกับที่นี่ร้านอาหมิงมิวสิคซาวด์ไลท์สุรินทร์ครับ วันนี้ ประจำ EP ที่ 24 เนาะประจำวันที่ 20 สิงหาคม สำหรับของเมื่อวานครับของเมื่อวานก็ มีคน F มาเยอะอยู่ก็เดี๋ยววันนี้เราทยอยจะส่งให้เป็นอีกหนึ่งรอบครับสำหรับ EP นี้เพิ่นเมื่อวานมีของเข้ามานิดหน่อยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็พอมีให้เลือกชมกันเนาะ ครับก็ EP นี้ยังเป็นเหมือนเดิมครับธนาคารก็ยังเป็นของไทยพาณิชย์แล้วก็เบอร์โทรก็ 082-6735077 ครับเบอร์ก็ลิงก์กันกับเบอร์ไลน์ครับก็ เหมือนเดิม ร้านก็อยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์หรือง่ายๆเลยเข้าไป Google Map พิมพ์มาเลยครับร้านอาหมิงมิวสิคมันก็จะขึ้น เองอัตโนมัติครับมา EP นี้ มีอะไรบ้างมาดูเนาะครับเพราะว่าแดดร้อนแล้วผมร้อนเหมือนกันนะครับ ดอก12ครับ ของ นาโนวารุ่น D45 ใช้งานปกติครับมีหนึ่งดอกรู้สึกจะเบียดเบียดนิดหน่อยแต่ใช้งานปกติได้อยู่ ขายรวมเลย4ดอกนี้ 1,500 บาทเด้อ ไว้เดิมทั้งหมดเลยไว้เดิมทั้งหมด ครับสาย นี้มีมาแค่นี้เองล็อตนี้ครับ ก็ความยาวก็อยู่10กว่าเมตร9เมตรบ้างครับมีอยู่1 2 3 4 5 6แต่สายเป็นสาย4คอเด้อ นี่4คออย่างนี้ ครับก็1 2 3 4 5 6 6ม้วนนี้6ม้วนนี้ให้อยู่ 1,300 บาทอ่ะ 1,300 บาทเด้อ6ม้วนนี้ อย่างม้วนนี้เท่าไหร่นี่9เมตร อันนี้15เมตรเป็นสาย4คอเด้อครับตามนี้แหละ 1,300 บาทอ่ะ ครับมาดูรถ ดอกรถ ตัวนี้ เป็นของ DZ Power หนักอยู่นะ เป็นสเปค 1,800 วัตต์ ตัวนี้ ไว้น่าจะอยู่ประมาณ3นิ้ว3นิ้วกว่า มันเหล็ก2ก้อนไว้คู่ครับสภาพใหม่ๆเลยตัวนี้สภาพใหม่ๆเลย มีมาเมื่อวาน2ดอก ดอกใหม่เลยของใหม่จะอยู่ที่ 1,600 กว่าบาทตัวนี้ ครับ ก็ให้ราคาพิเศษไปครับดอกละ 1,000 บาท สวยๆใหม่ๆเลยครับไว้คู่ ไว้ดำเลยตัวนี้ครับไว้ดำเลย ครับ ไว้ดำนี้ไม่ใช่ขาเด้อมัน เป็นไว้เขาเคลือบโครเมียมดำครับ ครับ ดอกละ 1,000มี2ดอกสเปคให้มารู้สึกจะ 1,800 วัตต์แม่เหล็ก2ก้อน แม่เหล็ก ขนาดแม่เหล็กไม่ได้วัดเลย แอมรถ2 channel ตัวนี้เป็น K 4500เป็น2 channel ดันเบียดเด้อตัวนี้ครับแรงอยู่ ครับของใหม่จะอยู่ที่ประมาณ 1,750 บาทมั้งตัวนี้ ครับประมาณนี้ สภาพสวยนะสติกเกอร์ไม่ขาดด้วยใช้งานปกติ ครับตัวนี้ให้อยู่ 1,000 เหมือนกันกับ 1,000 ดัน 12 10 นิ้ว แม่เหล็ก2ก้อนได้ ตัวนี้ ของ MP Power เป็นแอมขับกลาง4 channel ตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่ดัง1ช่อง ก็ใครตามสภาพไปเอา400 บาทตัวนี้ ครับ pre ตัวนี้เป็น pre 7 band นะ ของยี่ห้ออะไรหรอกเนี่ย X X อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกหรอก สติกเกอร์ไม่ขาดครับใช้งานปกติอยู่ ตัวนี้ให้อยู่200 บาท ตู้เบส แผ่นหน้ามันไม่มีมา สภาพอย่างนี้เลย ให้ไปพร้อมเสียงกลาง ตัวนี้น่าจะเป็นดอก 6.5 ดอก 6.5 ก็ของใหม่ไม่กี่ตังค์หรอกครับ มันดังหนึ่งดอก แต่ว่าดอกนี้รู้สึกดอกนี้ไม่ดัง แหลมออกอยู่ครับ ตามนี้เลยให้ไปพร้อมตู้เบสไปเลย800 บาท ดีกว่าไปซื้อไม้ตีไม้หมดเยอะครับ ให้ไป800 บาทพร้อมดอกพร้อมอันนี้ไปหมดเลย ครับ มาถึง rack ตัวนี้ เดี๋ยว rack ตัวนี้ ลึก17ลึก17 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ตีไปสัก6 U อ่ะครับ ตีไปสัก6 U น่าจะไม่อยู่หรอกมั้งครับประมาณ8 U มั้ง ครับประมาณนี้ ครับ ใช้งานปกติไม่มีแตกเด้อให้อยู่2,000ถ้วนไป 2,000ถ้วนเด้อตัวนี้ 2,000ถ้วน ไม้ลอย 24D ตัวนี้ ใช้งานปกติสวยๆเลย ลูกไม้ก็สวยครับ ลูกไม้สวยๆ สินค้าเข้าเมื่อวานครับก็ให้โย1,800 บาท 1,800 บาทปลั๊ก NPE 1,100 Cross Microtech 1,000 EQ DBX ให้อยู่ 1,600 ครับใช้งานปกติ rack ไม้ตัวนี้ เดี๋ยววัดความลึกให้ก่อน ตัวนี้ 3U ลึก 19 ครับให้อยู่300 บาท ด้านข้างก็จะเป็นมือจับ ส่วนตัวนี้ จะเป็น 6U 6U ลึก หรือ23 22อ่ะประมาณนี้ครับ2ตัว ตัวละ800 บาทตัวละ800 บาทมีฝาปิดหน้าหลังหมดเด้อ ตัวละ800 บาทมีฝาปิดหน้าหลังหมดครับตัวบน300 บาท มาถึงแอมตัวนี้เป็น A Technic รุ่น 9,000 วัตต์ตัวนี้ ทรานซิสเตอร์เป็นเซนเก้นเด้อครับ1 2 3 4 5 6 6 คู่ ข้างละ6คู่ capa 6ลูกก็แรงอยู่ตัวนี้ดัน18ได้ข้างละ2อิ่มๆเลย ครับ ข้างละ2ละ3ได้ครับแรงอยู่ ใช้งานปกติครับตัวนี้ ไฟขึ้นปกติ ตัวนี้ให้อยู่ 6,500 บาทมี2แท่นเด้อ มี2แท่นสภาพเดียวกันเดิมๆครับไม่เคยซ่อม เดิมๆไม่เคยซ่อมแท่นละ 6,500 บาท ครับ ยาวอยู่นะ ประมาณ21 นิ้ว ความลึก21 นิ้ว มี2แท่นแท่นละ 6,500 บาทครับ สอบตามนี้เลย มาถึงตัวนี้จะเป็นรุ่นรองมา ตัวนี้ เป็นรุ่น PA 1000ก็ตัวนี้ขับ18ได้นะ18โครงปั๊มข้างละ2ได้อยู่ครับ คาปา6ลูก ทรานซิสเตอร์เซนเก้นข้างละ4คู่ ครับ เดิมๆตัวนี้ ดูจากสภาพแล้วเดิมๆไม่เคยซ่อม ตัวนี้รุ่นนี้มี2แท่น สภาพเดียวกันเลย สภาพเดียวกันมี2แท่น เดี๋ยวดูราคาให้ครับตัวนี้ ให้แท่นละ 4,500 แท่นละ 4,500 บาทมี2แท่นเด้อ ครับดัน18โครงปั๊มได้ ครับ เป็นของลืมแจ้งว่าแอมเป็นของ A Technic ทั้งเซตนะครับตัวนี้ก็ A Technic เหมือนกันครับ ส่วนมาถึงตัวนี้ เป็น A Technic เหมือนกันแต่จะเป็นรุ่นเล็กกว่า ตัวนี้ไม่รู้เขาประกอบมาใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ใช้งานปกติ ก็ดัน12 15ข้างละ2ได้ครับแรงอยู่ ตัวนี้ให้อยู่ 3,000 ถ้วน 3,000 ถ้วน ก็สเปคที่ให้มาตัวนั้นก็ดันเบส ตัวนี้กลางแหลม ตัวนี้กลางดันกลางได้ก็15ข้างละ4แล้วก็ตัวนี้ดันแหลม ครับหรือใครจะเอาไปตัวนี้ไปดันเบสก็ได้ครับข้างละ2ได้โครงปั๊ม ครับตัวนั้นก็ดันโครงหล่อครับตัวนี้ก็กลางแหลมไปได้ ครับตัวนี้ ให้แท่นละ 3,000 ถ้วนอ่ะ มาถึงตัวนี้ mix อาวีน่า ตัวนี้เป็นรุ่น 12 CCX USB ตัวนี้มีเอฟเฟกให้เป็นเอฟเฟกแท้ครับ Paratic 3 Paratic มีคอมเพรสเซอร์ให้4ช่อง ครับ ใช้งานปกติ เดี๋ยวดูราคา mix ให้ก่อนนะ มิกเซอร์ ตัวนี้ ขอสัก3,000ถ้วนไป สภาพใหม่มาก สภาพใหม่มาก มาถึงตัวนี้ ตัวนี้มันจะ มีพร้อมแหลม แหลมจะเป็นแหลมนาโนวา ทั้งหมด ก็คือดอกก็จะเป็น15นิ้ว เอเทคนิคทั้งหมด ครับ ก็ตัวนี้ ให้ไปพร้อมดัง พร้อมดังเด้อครับเป็นตู้15นิ้วเสียงกลาง ดอกเดิมทุกดอกเลย ดูจากสภาพแล้วดอกเดิมทุกดอกครับ ก็15นิ้วให้ไปพร้อมดังเลยแหลม2ตัว ครับ ออกงานได้เลยครับชุดนี้ ก็ให้อยู่ใบละ 2,300 บาท 2,300 บาทเด้ มี4ใบ ครับตู้เบสตัวนี้จะเป็น B พันมีทั้งหมดเข้ามา8ใบ8ใบเด้อครับ ขอบเหล็กมีเพลทให้ด้านหลังมา20มิล อย่างสวยอะครับตู้ ลึก 74ครับ ลึก74กว้าง60กว้าง60สูง70สภาพตามนี้เลยครับ ก็สวยๆนะเป็นหน้าผ้าอย่างนี้เด้อครับ หน้าผ้าแบบนี้ ครับ ตามนี้เลยเป็นหน้าผ้าตัวนี้ มีอยู่8ใบครับเข้ามาเมื่อวานมาดูดอก
ใบละเท่าไหร่
ลืมแจ้งราคา ตัวนี้ B พัน ก็ ตัวนี้ให้อยู่ใบละ 1,250 บาทไป 1,250 บาทเด้อ ครับ สภาพสวยนะไม้ยังดีเลยไม้20 มิล มาถึงดอก นาโนวาสภาพสวยทั้ง8ดอกเลย ยังใหม่กิ๊กอยู่เลยครับดอก มี8ดอกสภาพสวย เป็นตัว181 1,200 วัตต์ ครับ แม่เหล็กหนามากครับแม่เหล็กรู้สึกจะตัวนี้จะ อยู่ที่30 มิล ครับไว้4นิ้ว4ชั้น ตัวนี้ให้อยู่ให้ดอกละ 1,400 บาท 1,400 บาทมี8ดอกเด้ ครับมาถึงตัวฮอน ตัวนี้ ใช้งานปกติ เดี๋ยวนะผมแกะดูตูดมันก่อน ตูดก็ประมาณนี้ ตูดจะเป็นตัวนี้2แล้วก็โอบอ้อม M41 2ครับ สภาพนี้เลย ตัวนี้ ใช้งานปกติครับลองแล้วใช้งานปกติ ใช้งานปกติก็ ตัวนี้ ให้อยู่2,900ไป มีตัวเดียวเด้อ ครับมีตัวเดียว ให้อยู่ 2,900สภาพใช้งานปกติรอกมีตัวเดียว เข้ามา รอกมีตัวเดียว เข้ามาครับโซ่ยาวน่าจะ3 เมตรตัวนี้ กี่ตันไม่รู้เลยเนาะตัวนี้ประมาณ2 ตันได้อยู่มั้งหัวใหญ่อยู่ ก็รอกให้อยู่1,100ไปอะ เอางี้ให้รอกให้900ไป900ครับเรามาดูนั่งร้านมีนั่งร้านเข้ามาอยู่เมื่อวาน นั่งร้าน สภาพนี้เลย เหล็กสวยเหล็กหนาตัวหนาเลยครับ มีเข้ามา3ชุด เมื่อวานมีเข้ามา3ชุดให้ชุดละ 1,100 เป็นนั่งร้านโครงสีน้ำเงินนะครับมาตรฐานนั่งร้านมาตรฐาน ชุดละ 1,100 ครับ แล้วก็จะมีพวกขานี่ขาเวที ครับ ขาเวที มี1 2 3 4 5 6 7 7ขา ตัวนี้ ความสูงน่าจะประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณ2 เมตร 40 เซน ครับมีตะเกียบให้ทุกตัว ตัวนี้ ขาละ450 บาท ขาละ450 บาทครับใครสนใจนี่มาดูที่ร้านเอาด้วย ครับแล้วก็พวกไฟหลักก็มีครับนี่ ไฟหลัก มีหลายตัวอยู่ ไฟหลักตัวละต้นละ200 บาท3หลอด ต้นละ200 บาทมีหลายต้นอยู่ ครับก็ใครสนใจมาดูที่ร้านเอาไปที่นู้นดีกว่า อันนี้น่าจะหมด ก็ คลิปนี้อาจจะไม่เยอะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับก็ใครที่ชื่นชอบตัวไหนก็ทักแชทมากันแล้วกัน ครับก็คลิปนี้ ร้อนแล้วครับ ก็ต้องไปแล้วแหละ ก็ฝากกดติดตามช่องที่ร้านไว้ด้วยกันแล้วกันครับจะได้ไม่ทัน จะได้ไม่พลาดสินค้าที่เข้ามาใหม่แต่ละรายการเนาะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ